เลิกขี้เหงื่อแต่เท่าทางนี้ค่ะ
ยาวเดี๋ยวกันละ ลิ้นยาว
มาลิ้นยาว
อะไร
มันคือคม
เนี่ย
คือลิ้นสาวนี่
คือนอลิ้นเนาะ
ลิ้นที่มันแลบๆยาวๆเขาคิดว่า
ลิ้นหมาบ่
มันเละไปแล้วมั้ง
หมามันยาวนะ
ยาวอยู่เนาะ
นี่นะจ่ายขอเชิญโซนเดิมโซนมากินข้าวน้ำเดียวไปสู้ทุกคนเลย
โอ้มื้อนี้ได้เท่ามา โอ้ได้กินเมนูลาบเทาเลยแหละทุกคนมื้อนี้ สบายดีเด้อสบายดีทุกคนวันนี้น้องเกดสิมาเอ็ดลาบเทากับเอ้ยน้ำสู่พีพีได้รับส้มแล้วก็รับประทานน้ำเดียวผ่านออนไลน์เด้อทุกคน นี่เฮาได้เท่ามาแล้ว วันนี้อีพอเอามานะทุกคนเนาะให้กินยำแลงเท่าก็งามงามทุกคน เขียวเขียวอ่อนแน่เนาะยายน้ำเนาะ นั่นนะไปให้ได้ห้องไปล้างเท่าก่อนทุกคน แล้วก็ยายน้ำเผามาลิ้นไหมนะทุกคนเนาะ สองมะ ถ้าไม่เหลือเขาก็สิจงไว้ทุกคน ซื้อลาบเท่าแล้วก็มีหอย หอยนี่อีแม่เพิ่นได้จิ้มไปแล้ว ก็เลยว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งในตอนต้มแล้วก็ตอนจิ้มนะทุกคนเนาะเฮาสิถ่ายตอนเอ็ดกินเครื่องปรุงว่ามีเพิ่นแน่เนาะในการลาบเท่า แล้วก็เบิ่งหน้าตามันออกมาว่าสิอร่อยไหมแซ่บบ่นะทุกคน <laughs> ลีน มะลีนไหม ยาวขนาดต้องว่าเอิ้นนะลิ้นยาว
เรื่องลิ้นยาว
ลิ้นยาวมันลิ้นยาว น้ำแห้ง
ล้างเท้าด้วยคือล้างมาลิ้นไม้ทาเด้อ
น้ำ
ทุกคนมาลิ้นไม้เนาะเราก็มาล้างล้างเอาเนาะ ถ้าเผาเราก็ล้างล้างกินกับป่นก็ได้เลยนี่ กินกับป่นกับคือก็แซ่บได้นี่ ใส่มาหอยนะทุกคน ตะเบกสิแกงหอย
เลิกขี้เหงื่อแต่เท่าทางนี้ค่ะ มาลีนไหมจี้มาหลายเนาะ
แล้วตัวเลือกพอดีนี่ดำพดบ่
อ๋อได้อยู่ตัวนี้ ตัวนี้ก็พอดีตัวนั้นก็สุกอยู่
ต้องเผาก่อนนะทุกคนมาลิ้นไหม
เผาแล้วลูกเอาง่ายง่ายสำแกะโก้ยพอแหละทุกคนเลย นี่เผาก็กำลังสิล้างเนาะ
ได้ไทยน้ำตรงนี้
เจ้าเฟะกำลังแอะ บ่ทันได้ฮอดอันยามเพิ่นนอนนะทุกคนเนาะ ยังเท่าอันนี้กันเลย
ยาวเดี๋ยวกันละ ลิ้นยาว
มาลินยา
อะไร
มันคือผม
เนี่ย
คือลิ้นสางนี่
คือนอลีนเนาะ
ลิ้นที่มันแลบๆยาวๆเขาคิดบ่
ลิ้นหมา
มันเลยไปเลย
หมามันยาวนะ
ยาวอยู่เนาะ มาลิ้นหมาบ่
มีข้ออะไรเนาะ
ก็ละ เอาข้าวล้างมันนี่ล้างข้าว
เอาต้องเอาอันนี้ออกก่อนบ่
เยอะ
หากกันเลอะนะทุกคนเนาะเท่านะงามมันนี้นะ
เยอะน้ำจังเลยนะทุกคน
อันนี้คือเท่าเนาะทุกคน
อ่อนคักตัวนี้เนาะกินแล้วก็เป็นตาแซ่บเนาะเอาฟากกับฟากก็มีได้แบบฟากหลายทุกคน
ทุกคนอันนี้คือเทานะคะ
เอาอันตองมาตองกันเด้อ
อันนี้เขาเรียกว่าเทา อันนี้เขาเอื้นว่าเทาค่ะ มันไอ้บะตองนะอันนั้น
มันหลอกที ไอ้ยานั้น นี่นะทุกคนตองเท่าไปแล้ว
เอาอันนั้นทุกคนเนาะ
ขี้ก้นมันน่ะบ่เอากะย่า
ทุกคนอ๋อเป็นที่ดำๆนั่น
นี่บ่
ทุกคนเขาก็ล้างจากสามที่น้ำเนาะ นี่เห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่
ชิได้เบิ่ง โอ้เขียวอุ้มทุ่มโลดเนาะปานธรรมชาติ น่าจะทอดไหมครับ พักเลยทอดแล้ว
อืมห้านี้เลยยังกิน ไปเยอะปะ
เสียงมันดัง
เล็กน้อยเลยกว่า
ใหญ่บ่บ่ มาบ่เยอะเนาะ
อ๋อแตวแววแตวแวว แตวแววเอ้ย อ๋อคนเด็ดแตวแววเอ้ย แข่งเจอด้วยนะ
มันไม่เช็ด
ให้มันปั่นมือซอยไว้ต้นเยอะซอยบ่เก่ง
แล้วมันมีมือ
ทีมจะทีมซ้ายบอก มันมีขมไหม ขมหอย บนเอาอันนี้มันขี้แม่งไหม
เอาพอเลยเอาทีมพอแห้งนะตรงนี้นะ เซฟหลายคนเนาะ
อันเม็ดอันเก็บอันมาแข้งลงไปเด้อ มาคือก็มันบ่ยังง่ายแล้วพี่
แข็งมาน้อยๆนี่นะ
มาแข้งนี่มา
มาน้อยๆนี่นะ
อืม
มาเยอะก็มาเขือ
มะเขือมะเขือมะเขือ
มะเขือ
มีหนอน มันเป็นแม่
เคย แกะ
แมงดิน
คือลิ้น
อลิน
อืม
มีแต่แม่
มะเขือมัน
แต่หึงนะเฮ้ย คือแต่ปีแล้วทุกคน
พี่เด้อนี่ มาจะซื้อ ไข่หอย
กินมัดนี่ได้บ่แม่
อืม
กินมัดนี่ได้คำเดียว
ไม่ได้ค่ะ
แค่นั้นนี่พอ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 
เก็บแม่มาแหงเอาไปซื้อ
เก็บเมื่อละเด้
มาอันเอาไปก็
มันลิ้นไหม
ลิ้นไหม
มาดินไม้กับขี้มือหลายคนทุกคน
มาขี้มือ
คือเดโน่ทุกคน
มาขี้มือ ลาป่านั้นมันประทันใจบ่มามิ
ง่ายคนละ เสื้อของเราสมัครมันที่พอ
เอาป่าเด้
ก็ถึงมาป่าเอาหม้อมาก็ได้
ลอยไปเอาป่ามาแล้วลูก
ใช่
ใบเธอก็ได้มาละต่ำบ่
ใบเอาบ่มันจะตามก็ได้มันเป็นทั่วถึง
พ่อบอกเสืออีกมาเล่นไหม
พ่อมาลิ้นไหม
ไปใส่
เนาะ
ไม่ต้องถามสินะ ฮะ
เห็นพอเรามาเรียน
อยู่กลับฉันได้ลอย
ฮะ
กลับ
มักเสือมาเล่นมาอีพอนะ
สิ
ทุกคนมาเนี้ยก็แซ่บคือครบทุกคน
ลูกเขาบ่มักมาลิ้นไม้ไปเลยลูกก็บ่ซื้อหลายแม่
ถ้ามากินมาแห้งแซ่บ
ไม่ให้มันก็บ่ชอบมันคง
อ้าวตัวนี้ก็ยังอยู่ดิ มาเขือดิ
อีบ่
มาเขินนะมาก ที่เลิกเป็นมา
โมเมนต์
อันนั้นปลาแดะลูกปลาตัวนั้นเป็นโต
อยู่ในหม้อนะลอยยกหม้อมาลูก
เอามาอยู่ในหม้อไอ้ต้มตัวหม้อนะ
อันยังมามิเลยลาเสมอได้ปะ เราต้องไว้ในนึงมาขัง มาเล่นไม้มา มาเล่นไม้เอามาก็พอ เนาะ ตอนนี้แบบ หอยทากทุกคน ก่อน โอ้ผักหอม น้ำสือ น้ำสือ เชื่อมาโทษนะพี่ลืมมาโทษนะย่อนยังได้โทษนะโทษนะลูก ใช่ ก็แบบนั้นแล้วก็มาโทษกับเสือตรงโน้นเหมือนที่เห็น เอาไปเวลาเอาอันนั้นไปติดไว้นั่นเลย นะเอาแต่มาโทษก็ลูกเลย
นี่มาแล้วจ้ะน้ำร้อนๆทุกคนมาเสิร์ฟลาบเทาเอามาตองแล้วลูกเอามาตอง
เบิ่งเลยเบิ่งเบิ่งยายมันถือนะลูก
นี่เดี๋ยว
เบิ่งอะไรเท้าพ่อ
เรียบน้ำฮ้อนๆมัน มาโละเนอะทุกคนเนาะมาโละเท่าเลย
พอนะ อันนี้จะมีหม้อ
รับมันนี่นี่เนาะ
เอามันก็น้ำมัน น้ำปลาแดกนะทุกคนน้ำที่เราต้มร้อนๆทอด
ส่งแสบเนาะ
เดี๋ยวต้องก่อน เกลือจะพาใส่
มันเสียบคนละ
น้ำป่าซื้อพอ โอเค
หอย
เอาหอยลอง
ลงไปหมดแล้วเนาะ
นี่อันเดียวหน่อยนึง เอาอีหลอนกินละ
ข้าวโคตำใหม่ๆทุกคน
มีกลิ่นส้มเนี่ย
เอามาเพชรใส่น้ำพริก
เอามามงนึงดิ
มีเยอะ เพชรหล่อไปเลย
มาเที่ยวกัน
ไอ้โผ
ไอ้พ่อเรื่องนี้ไอ้พ่อ
เหลือชิมก่อนยันเค็มเค็ม ยันเค็ม
จะไปเอาก็
มีกระแสแห้งใส่แล้วก็ใส่แล้ว
เปลี่ยนโทนทุกคนโทนยังไง
เอาอันนี้ไปกินแล้วเนาะ
ชิมก่อนยันเค็ม เค็ม
เนาะไปใส่ จะเลยเนาะข้าวโพดเนาะ
คนคนคน โคเลโคเลโคเล
โคเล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 
คนกัน ช่วยกัน คุกลง คุกคุก
พอแล้วมั้งแม่เดียว
คุกมันจะแซ่บ
ชิมไม่ได้มีคนเต็มแล้วอ่ะ เอาให้ทะลุ
เอาสิเอาอันนี้มาให้
ไม่บอกเผ็ด น้ำเผ็ดนี่บอกเผ็ดเนาะ
เดี๋ยวเนาะ มันละลายนะ
ชิมเนาะ
ให้จะลูก เอาก็ชิมนะ
บ่เผ็ดแล้วเนาะ
ไม่ใช่ปะ เลยพอกินมาได้นะ
เราแบ่งเอาแค่นี้
กินกัน
เออ เราทำไมไม่ให้ได้เสื้อเกลือเนาะ
เอาไว้เนาะ
อืม
ใส่เค็ม
มีจังเลยพ่อพ่อพ่ออยู่สลัดกันนะ
อร่อยเลยทุกคนเฮ้ยเลยได้
เผ็ดบ่ จิ้มกัน ยังจิ้มนะจิ้มข้างในกัน อืม อืม ไปแล้วไปตักเนาะ
เลยนะ
เป็นกระต้ม
อร่อยทุกคน
พออิ่มแล้วพอ
ได้ทุกคนกินข้าวน้ำเดียวนะจ้า ข้าวแรงกับลาบเทา
นั่งกินนี่ก็ได้มั้งล่ะ กินน้ำบอมขึ้นมืด นั่นทุกคนละ ลาบเทา
ได้บ่ มันขึ้นบ่
มาเด้อพี่ๆเด้อกินข้าวน้ำน้องเก๋เด้อกับครอบครัว แม่มาเด้อแม่เด้อเอ้ย ย้อนมาเอ้าบ่งจุ่มบ่ไว้
แม่บอก
อืม เออบ่
เป็นครูบาพ่อ อาจารย์ชี้กินนะอาจารย์เป็นครูบาพ่อ
กินสารเก็บท้อง
มาเด้อพี่ๆเด้อน้องเก๋กับ เราก็ขอตัวกินข้าวก่อนจ้ะพี่ๆจะขอเชิญสู้เด้อมากินข้าวน้ำเดียวไปซื้อทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้แล้วจ้าแต่ ลาบเทามันนี้ก็แซ่บสุดยอดเลยฝีมือยายน้ำแล้วก็น้องเก๋เป็นผู้ซอยเนาะพี่ยอมเป็นผู้ซอยคือกัน บ๊ายบาย ฝากรับชมเป็นกำลังใจด้วยนะเด้อแล้วก็กด ไลค์กดแชร์แล้วก็บอกคำโฆษณาจ้า